สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn กับการตามหาอาวุธเทพทั้ง 12 ชิ้น อันดับแรกเลยนะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีส้อมสวรรค์ก่อน ในการตามหาอาวุธเทพ ส้อมสวรรค์ก็คือไอเทม ที่มันมีชื่อว่า Heaven Forge ไอเทมชิ้นนี้คุณสามารถได้มาจากการ craft ไม่ก็ drop มาจาก Blackmore Blackmore ก็คือหัวหน้าในชั้นที่ 100 ในช่วงโคด้า 2 หรือว่าคุณจะสามารถ craft ได้ ในการปลดล็อกการ craft Heaven Forge เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเอาชนะในเบสในชั้นที่ 100 ช่วง chapter ที่ 4 ให้ได้ก่อน คุณก็จะได้รับ Secret of Master ซึ่งเป็นใบ craft ของไอเทมต่างๆ ที่เป็นไอเทมชั้นสูง หนึ่งในนั้นก็คือ Heaven Forge โดยส่วนประกอบ 3 อย่างที่คุณจะต้องใช้ในการ craft Heaven Forge นั้น ผมแนะนำว่าให้คุณลง dungeon ซานบอนซ่า Floating Ruin ซึ่งในทุกชั้นนั้นจะมีภารกิจให้คุณต่อสู้กับศัตรู และภารกิจย่อยก็คือ ห้ามย้อนและก็ห้ามมีคนร่วง มันก็จะ drop ไอเทมที่ใช้ในการ craft นะครับนะ ก็ทำการ craft ไอเทมมา
どうするね。
และนี่คือการเตรียมพร้อม Heaven Forge ส่วนวิธีการต่อไปก็คือ ให้คุณทำการไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีอาวุธเทพอยู่ที่นั่น โดยการที่มีไอเทม Heaven Forge อยู่ในคลัง และขุนพลแดนสวรรค์ที่เราจะไปตามหานั้น จะอยู่ที่ dungeon ซานบอนซ่าในช่วง Floating Ruin โดยจะอยู่ที่ชั้น 8 นะครับนะ เอาละปะใช้ buff การ์ดห้ามร่วงห้ามย้อน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร และก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน แต่ว่าก็เหมือนเดิมแล้วกันนะ เอาวอลเลนออกแล้วก็ใส่ลามิเนตไป ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ผมใส่อันนี้มาแล้ว เป็น buff อันใหม่ เป็น buff regen เป็น buff ที่ดีที่สุดในเกมแล้ว แล้วก็ไดเนมก็มี regen แต่ว่ามันใช้ได้แค่ตัวเดียว ดังนั้นแล้ว skill ที่ดีที่สุดก็คืออันเนี้ย นี่คือหนึ่งใน skill support ที่ดีที่สุด เป็น skill buff regen หมู่ให้ศัตรูด้วยนะกำจัดศัตรูให้หมดสิ้นไปเลยแล้วกันนะ เราจะแถมอะไรนักหนาคำพูดเราเนี่ย เริ่มทำการต่อสู้ได้ไม่มีมังกรนะ จะเลินจริงๆเลย โอ้โห ผมไม่ชอบออฟอันนี้เลย แย่มากเลยไอ้สถานะเนี่ย สถานะกลัวมากเลยเนี่ย งั้น ก็เอาไปคืน นี่ แย่มากสถานะเนี่ยไม่ควรที่จะติดอะแถมเป็นติดหมูด้วยแฮะ มันตัวบางแล้วก็ตีเบาอะนะ โอเคไม่รอดครับ มันโดน2อันนะ อ้าว โดนคนเดียวเหรอ ก็ดีแล้วนี่ ชุบขึ้นมาเลยครับชุบขึ้นมาเก็บเอกคาเวทอะจะได้ยิงทีเดียวตายไปเลย ติดอันนั้นหน่อยดิ skill ฟรีอะ MP ฟรีอะ แล้วก็สั่งสอนมันหน่อยว่าเฮ้ย สิ่งที่แกทำนะมันไม่ควรที่จะทำนะ โอเคครับบอสตายถ้ายิงโดนนะ โอเคน่าจะเจ็บหนักแล้วเนี่ย ตัวละ 1,500 double อ้าวไม่ใช่เหรอเถย เดนิมแห่งโกเรียสบอกว่าเฮ้ย อยากตี Berserk ว่ะแต่ Berserk ไม่ติดเลยสักนิดเดียว เราลืมเช็คว่าบอสมันเป็นตัวอะไรนะ บอสหน้าตาแบบนี้มันเป็นนินจา ดังนั้นแล้ว ของที่นินจาถือได้ก็มีแค่อย่างเดียวก็คือคาตานะหนึ่งมือ เฮ้ยมัน drop กี่อันน่ะมัน drop กี่เล่ม โอ้ damage 1 2 3 What ไอ้นี่มันแรงเกินไปแล้วนะ มันแรงมากนะครับนะ damage 1 2 3เนี่ย เพิ่ม HP 106ทำไมต้องเป็น106ดาบชื่อว่า Bakasura <laughs> ส่วนชื่อเนี่ย น่าจะชื่อว่า รักชา รักชาติ รัก ช่างมันเถอะมันเป็นภาษาสันสกฤตมั้ง แต่ผมก็คุ้นๆอยู่นะไอ้คำเนี้ย ไม่รู้ว่ามันเขียนเหมือนกันหรือเปล่ามันคำว่าไอ้ รากสดอะไม่ใช่รากดิบอะไม่ใช่รากเปื่อยด้วยอะ แล้วเราก็พูดไปเรื่อยเนาะ น่าจะเป็นตัวละครในเรื่อง รามเกียรติ์สักตัวหนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แบบนี้มันต้อง regen พี่สาวไม่ได้ regen กับเขาเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะพี่สาว ดูด MP ดูดใครได้เยอะดีเนี่ย ไม่มีใครเยอะสักคนเดียว รับมือ โอ้โห เมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะลง3คน ดันไปโดน4คนเฉยเลย ก็เลยลงไม่แรงเลยดิ ลงทีละลูก2ลูก อีกแล้ว โอ้ กลัว โอ้ กลัวมาก กลัวจังเลย อย่าเพิ่งมีใคร โอเค จะพูดว่าอย่าเพิ่งมีใครตายก็ลืมไปว่ามันมีคนตายไปแล้ว1ครั้งนี่หว่า โอ้ย ตัวสั่นกันหมดเลย บอสมันเดินแปลกๆ ยังไงก็ไม่รู้ ทำไมมันไม่เดินเข้ามา มันจะเดินไปทางนั้นทำไม แต่สล็อตบอกว่า เฮ้ย ขาดไปนิดเดียวเอง มีบัฟเปล่าเนี่ย ไม่มีครับ ไม่ตาย ยิงทีละ 2,000 เลยเหรอ ขอทำการยิง Word of Pain 3 ใส่ ไอ้นี่ละกันนี่ ยังไงก็ตายกันหมดอยู่ดีนะ ยิงทีละ 2,000 ไม่ตายก็บ้าแล้ว เอาละพี่สาว เก็บ MP ครับนะ ยิงถึงบอสป่ะเนี่ย ไม่ตาย อุตส่าห์นึกว่าขี้จะออก ขี้ธรรมชาติเลยนะ ไม่รู้เอาความหวังมาจากไหนว่าขี้จะออกอะ โอ้ damage แรงมากเลยนะเนี่ย แค่เปลี่ยนหอก หอกมันเพิ่ม damage เยอะ แล้วก็ เพิ่มระดับของ skill การใช้หอกอะ มันเลยตีแรงมากขึ้น มากมากเลยอะ เรียกว่ามากเกินไปด้วย ถึงเราจะมีการ์ดก็ตามทีเถอะนะ แล้วมีการ์ดอยู่เท่าไหร่อ่ะ buff การ์ดเนี่ย ผมว่าน่าจะมีแค่ดาบเล่มเดียว ดาบเล่มเดียวไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นนะ รู้เราจะตายก่อนได้ดูดาบ อ๋อ ยังไม่ตาย ก็จะ ในเวลาแล้วหรือยังกันเนี่ยเวลาของพระเอกอะ คุณแลนสล็อต เราเนี่ยมีแค่ดาบเองมีแค่ใบเดียวครับ buff card และแลนสล็อตก็107แลนสล็อตบอกว่าเฮ้ย ได้เวลาแล้วลุกขึ้นมาเพื่อน3คนนั้น จาก3ศพกลายเป็น4ศพ เฮ้ย skill ดีครับแนะนำให้ใส่กัน ไปใช้ครับเป็น skill ที่แบบพลิกเกมได้เลยนะเนี่ย โอ้ บอสมันปัดหน้าเดนิมตายไปเลย ดังนั้นแล้ว drop ของดิ นั่นมันการ์ดอิน ลืมดูว่าบอส เป็นธาตุอะไร ธาตุมืด อู้ดาบมืด โอเคผมมีตัวละครหนึ่งที่เป็นธาตุมืดอยู่พอดีเลยเป็นนินจามืดพอดีด้วย element มืดว่ะ ทำไมแอมมืดได้เลยเนี่ย และของที่ drop ก็คือพูดไปก่อนเลยครับนะยังไงก็ตายอยู่ดี โดนทีละ1,750เนี่ย เป็นไงผมโชคดีมันทำให้ไป drop 2เล่มไปเลยล่ะฮะจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบ ความจริงถ้าคุณไม่คิดอะไรมากคุณก็ไป drop ของจากบอสก่อนแล้วค่อยกดยอมแพ้ออกมาก็ได้นะ ถ้าขี้เกียจมา เราไม่มีตัวธาตุมืดเลยนะ ที่ใช้อาวุธแบบ คาตานะหนึ่งมือแต่ว่าผมสร้างมาหนึ่งตัวที่เป็นธาตุมืดนินจาพอดีนี่ไง แล้วเราก็จะใส่ พอดีเป๊ะเลย ไหนดูสิ ว้าว ค่าอยู่ที่ประมาณ115กับ110สินะ อันนี้123ถือว่าแรงนะเนี่ย ถึงคุณจะเห็นว่าเลขมันขึ้นแค่นิดเดียวนะครับนะขึ้นประมาณแค่8หน่วยแต่มันขึ้นมากกว่านั้น จาก stat อื่นนะเห็นไหม ดูดิ อาวุธชิ้นอื่นน่ะ strength Vit Dex อะไรเอ่ยเนี่ยมันไม่เพิ่มแต่อันเนี้ยเพิ่มเยอะมากเลยนะเพิ่ม strength เพิ่ม avoid ก็คือดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เน้นตีแล้วก็เน้นหลบหลีกครับ ก็นั่นแหละมันเป็นคาตานะเนาะมันเหมาะกับนินจาที่ AGI แล้วก็อวอยเยอะ ถือว่าดีนะ ดีมากเลยแหละ บวกเลือดอีก106ถ้ามี2เล่มก็น่าจะบวกอีกนะเนี่ย เอาล่ะคิดว่าผมจะจัดประมาณนี้นะ ผมขอเปลี่ยนเป็น ตีติดสตันแทนดีกว่า ตอนแรกผมใส่ไฟฟ้า แต่ว่า ถ้าผมใส่แบบนี้ มันจะเป็นการขัดแย้งกันเองครับ มันจะเป็นการตีติด ลดต้านความมืด ถ้าตีอีกรอบนึงมันจะเป็นลดต้านไฟฟ้าไง ถ้ามันติดพร้อมกันขึ้นมามันจะเหลือแค่ลดต้านไฟฟ้า มันก็ทำให้การโจมตีของเราเนี่ยมันเบาลงครับนะ ก็คือเกมเนี้ย คุณควรที่จะเน้นธาตุที่แบบ เป็นธาตุเดียวกันเลยอะถ้าจะให้ดีนะแต่ว่าบางทีสภาพอากาศก็ไม่อำนวยครับก็คือถ้าเราธาตุเดียวกันเราจะเสริมการโจมตีด้วยกันได้แต่มันก็ ใช้ไม่ได้ในบางด่าน ในบางด่านเนี่ยมันจะทำให้ธาตุที่เราเน้นเนี่ยมันตีเบาลงมากเลยนะ ดังนั้นแล้วก็เราควรที่จะ มีธาตุประมาณอย่างต่ำสัก3ธาตุแล้วก็เอาให้มันคล้ายๆกันนะ ส่วนของผมจะเป็นแสงสว่างกับความมืด แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึง ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย